สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราสินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live นะคะวันนี้ฝนยังคงทำหน้าที่สรรหาเรื่องราวคดีอาชญากรรมทั่วทุกมุมโลกมาฝากให้ทุกท่านได้รับฟังกันเช่นเคยเรื่องนี้นะคะย้อนกลับไปในปี 1994 ค่ะสาวิตาเด็กหญิงวัย 12 ได้เรียนอยู่ชั้นม.1 เธออาศัยอยู่กับพี่สาวและพี่เขยในเมืองชาจาฮันปูรัฐอุตตรประเทศซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอินเดียเด็กหญิงรักการเรียนคนนี้ฝันว่าโตขึ้นจะเป็นตำรวจค่ะบ่ายวันหนึ่งนะคะสาวิตรานั้นอยู่บ้านคนเดียวเพราะพี่สาวกับพี่เขยทำงานมีเพื่อนบ้านเป็นผู้ชาย2คนนะคะจู่ๆก็ปีนกำแพงเข้ามาจับเธอไปมัดและข่มขืนรวมถึงขู่ว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครก็จะฆ่าพี่สาวของเธอทิ้งเสียชาย2คนนี้นะคะเป็นพี่น้องกันคนน้องชื่อว่าโมฮัมเหม็ดอายุ 20 ปีส่วนคนพี่นั้นชื่อว่าอัดซันอายุ 22 ปีและพวกมันทั้งสองนะคะทำแบบนี้อยู่นานกว่า 6 เดือนเต็มสาวิตาต้องทนทุกข์ทรมานทั้งกายใจจนล้มป่วยพี่สาวพาไปหาหมอจึงทราบว่าน้องตั้งครรภ์ได้ 3 เดือนแล้วและนั่นเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เด็กหญิงถึงได้ยอมเล่าเรื่องราวให้กับคุณหมอฟังแต่หมอไม่สามารถยุติการตั้งครรภ์ให้ได้เพราะร่างกายของเธอนั้นอ่อนแอมากเกินไปหมอได้แต่บอกให้พาน้องไปแจ้งความเย็นวันนั้นพี่สาวกับพี่เขยจึงไปหาพ่อแม่ของโมฮัมเหม็ดกับอัสซันและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังแต่พวกเขาเข้าข้างลูกและไล่ตะเพิดออกมาพอตกค่ำสองพี่น้องก็พกปืนบุกไปที่บ้านของสาวิตาทำร้ายพี่สาวกับพี่เขยขู่จะเผาบ้านและฆ่าทุกคนทิ้งถ้ายังเอาเรื่องนี้ไปบอกใครต่อใครหรือไปแจ้งความด้วยความหวาดกลัวค่ะทั้ง3คนตัดสินใจเก็บข้าวของออกจากเมืองนั้นในวันรุ่งขึ้นโดยย้ายไปอยู่ที่เมืองรัมปูซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 160 กิโลเมตรตอนนั้นพ่อกับแม่ของสาวิตรานะคะอยู่ที่บ้านเกิดในเมืองฮาดอยอยู่จากลำปูไปประมาณ200 กิโลเมตรพี่สาวไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่แต่สาวิตาใกล้คลอดข่าวก็ไปถึงหูพ่อกับแม่จนได้พ่อโกรธมากที่สาวิตาทำลายชื่อเสียงของวงตระกูลส่วนแม่ก็สั่งไม่ให้เธอกลับไปบ้านเพราะคนในหมู่บ้านนินทาเธอกันสนุกปากสาวิตาเก็บความทุกข์อันนี้ไว้ค่ะแล้วก็คลอดลูกตอนเธออายุ 13 เธอไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าลูกเลยเพราะแม่ยกเด็กให้กับสามีภรรยาคู่หนึ่งไปเลี้ยงแม่ของเธอบอกว่า นี่คือวิธีเดียวที่จะทำให้เธอนั้นได้มีโอกาสมีชีวิตครั้งที่สองรวมถึงสั่งห้ามถามถึงลูกไม่อย่างนั้นจะไม่มีใครมาแต่งงานด้วยสิ่งเดียวที่สาวิตารู้เกี่ยวกับลูกก็คือเขาเป็นเด็กผู้ชายหลังจากนั้นไม่นานค่ะพี่สาวกับพี่เขยของสาวิตาก็แยกทางกันเพราะครอบครัวของพี่เขยไม่ต้องการให้เขามาพัวพันกับครอบครัวที่มีเรื่องอื้อฉาวสาวิตารู้สึกผิดมากเธอคิดว่าตัวเองเป็นคนทำลายชีวิตของพี่สาวิตาอยู่กับพี่สาวต่อและกลับไปเรียนจนจบม.ต้นเมื่อเธออายุได้18ปีครอบครัวก็หาผู้ชายคนหนึ่งมาแต่งงานกับเธอแต่สามีของเธอไม่ยอมให้เรียนต่อสาวิตาจึงต้องหยุดการศึกษาไว้เพียงแค่นั้นในปี 2002 สาวิตาได้ให้กำเนิดลูกชายออกมา1คนเธอรู้สึกเหมือนได้รับโอกาสครั้งที่2ให้ดูแลชีวิตน้อยๆเธอตั้งใจว่าจะเลี้ยงลูกอย่างดีและสร้างครอบครัวให้อบอุ่นที่สุดพร้อมกับภาวนาให้ลูกชายที่เธอไม่เคยเจอหน้ามีชีวิตที่ดีเช่นกันแต่แล้วในปี 2006 สามีก็ได้รู้อดีตของสาวิตาจากคนในบ้านเกิดของเธอเขาโกรธมากและถามเธอว่าถ้าวันหนึ่งลูกชายของเธอโผล่มาขอแบ่งทรัพย์สมบัติเขาจะอับอายผู้คนขนาดไหนแล้วไม่กี่เดือนต่อมาเขาก็บอกให้เธอกับลูกชายวัย4 ขวบนั้นย้ายออกไปเพราะเขาทนมองหน้าลูกไม่ได้และกินอาหารที่เธอทำไม่ลงสาวิตาจึงพาลูกย้ายไปอยู่ที่เมืองลันเนาเช่าบ้านอยู่ตามลำพังสองแม่ลูกเธอทำงานสารพัดทั้งลูกจ้างขายของตัดเย็บเสื้อผ้ารวมไปถึงเป็นพนักงานร้านหนังสือตัดมาที่ลูกชายคนแรกของสาวิตาเด็กชายคนนี้ถูกตั้งชื่อว่าลาชูตอนแรกทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติจนกระทั่งพ่อแม่บุญธรรมมีลูกของตัวเองพวกเขาก็เริ่มปฏิบัติกับลาชูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปราชูไม่รู้ว่าทำไมพ่อแม่ถึงเปลี่ยนไปจนเมื่อเรียนอยู่ป.5 ราชูได้ยินเพื่อนบ้านพูดว่าเขาเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงนั่นเป็นตอนที่เด็กชายเริ่มเข้าใจสถานการณ์เมื่อลาชูอายุ 13 พ่อแม่บุญธรรมได้ข่าวว่าสาวิตาหย่ากับสามีและย้ายไปอยู่ลันเนาพวกเขาพาลาชูไปส่งขึ้นรถบัสและบอกให้กลับไปอยู่กับแม่แท้ๆของเขาเช้าวันหนึ่งในปี 2007 สาวิตาเปิดประตูและพบเด็กชายคนหนึ่งมายืนรออยู่หน้าบ้านเด็กชายคนนั้นแนะนำตัวว่าผมเป็นลูกชายสาวิตาได้ยินดังนั้นก็โผล่เข้าไปกอดและร้องไห้ด้วยความดีใจเธอนึกว่าชีวิตนี้จะไม่ได้เจอลูกอีกเสียแล้วตอนนั้นสาวิตาอายุ 25 เธอได้ลูกทั้งสองมาอยู่แนบอกสาวิตานั้นทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยและยังกลับไปเรียนจนจบม.ปลายและเรียนต่อจนจบปริญญาตรีสาขาการเมืองการปกครองโดยใช้เวลาตอนลูกเข้านอนแล้วเธอก็อ่านหนังสือเพราะสาวิตารู้ว่า การศึกษาเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นเมื่อราชูโตขึ้นเขาเฝ้าถามแม่ว่าใครคือพ่อของเขาแต่สาวิตาไม่ยอมปลิปากจนวันหนึ่งราชูเปิดใจกับแม่ว่าเรื่องนี้สำคัญต่อชีวิตของเขามากเพราะเขาเกิดและเติบโตมาโดยไม่รู้ว่าใครคือพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดสาวิตาจึงยอมเล่าเรื่องทุกอย่างให้ลูกของเขาฟังเมื่อราชูรู้ความจริงเขาเข้มแข็งและนิ่งมากหลังจากนั้นเขาก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเลยจนกระทั่งปี 2019 เมื่อราชูอายุ 25 ปีเขาจับมือแม่ไว้และขอให้แม่ไปแจ้งความจับผู้ชายที่ข่มขืนแม่โดยเขาพร้อมที่จะสู้เคียงข้างไปกับแม่ราชูนั้นบอกแม่ว่าทำไมแม่ต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของแม่อย่าไปแคร์ญาติพี่น้องพวกเขาหันหลังให้แม่กันหมดจนถึงตอนนี้มีญาติคนไหนให้ข้าวสารเราถึงครึ่งโลบ้างแล้วตอนนี้แม่กลัวอะไรอยู่ดังนั้นในเดือนกรกฎาคมปี 2020 ราชูจึงพาแม่กลับไปที่ชาจาฮันปูเพื่อแจ้งความแต่ทุกอย่างมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะหมู่บ้านได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากจนสาวิตาหาบ้านที่เคยอยู่ไม่เจอตำรวจก็บอกว่าคดีมันเกือบ30 ปีแล้วหลักฐานก็ไม่มียืนยันตัวตนผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้เพราะแม่ไม่รู้ชื่อจริงของพวกมันราชูพาแม่ไปร้องเรียนกับนายตำรวจใหญ่คนหนึ่งเขาฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเชื่อว่าพวกเขาพูดความจริงและก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดในวัยเด็กของสาวิตานายตำรวจใหญ่ท่านนั้นรับปากจะคืนความยุติธรรมให้กับเธอและเขายังบอกอีกว่าลูกชายของเธอยังไงล่ะคือหลักฐานที่สำคัญที่สุดของคดีนี้ราชูกับสาวิตานั้นตามสืบหาจนได้เจอเบอร์โทรเบอร์หนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุตอนที่สาวิตาโทรไปและบอกว่าเธอเป็นใครมันจำเธอได้ทันทีและถามเธอว่าทำไมมึงยังไม่ตายอีกสาวิตราตอบกลับไปว่าตอนนี้ถึงเวลาฉันเอาคืนบ้างแล้ว 24 มีนาคมปี 2021 ตำรวจรับแจ้งความคดีนี้และนำตัวผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนมาเผชิญหน้ากับสาวิตาพวกมันยืนยันว่าไม่เคยเห็นเธอมาก่อนตำรวจจึงเก็บตัวอย่าง DNA มาตรวจสอบผลออกมาในเดือนเมษายน 2022 พบว่าโมฮัมเหม็ดเป็นพ่อของราชูจริงๆพอพวกมันรู้ข่าวก็รีบหลบหนีกันไปคนละทิศคนละทาง 25 กรกฎาคมปี 2022 ตำรวจจับกุมโมฮัมเหม็ดซึ่งตอนนั้นเขาอายุ 48 ปีโดยจับได้ที่รัฐเตลังคณาและเดือนต่อมาก็จับกุมฮัสซันอายุ 50 ปีได้ที่รัฐโอทิสาทั้งสองยอมรับว่าไม่เคยนึกฝันว่าวันนี้คดีจะถูกรื้อฟื้นสาวิตาซึ่งตอนนั้นอายุ 40 ปีในวันที่สองทรชนนั้นถูกจับเธอบอกว่าทั้งโล่งใจ และหมดแรง ทั้งรู้สึกโกรธและดีใจในเวลาเดียวกัน พร้อมกับขอบใจลูกชายที่ทำให้เธอนั้นกล้าลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรม สาวิตาเล่าว่าฉันเคยก้มหน้ายอมรับเพราะคิดว่านี่คือโชคชะตา แต่ลูกบอกว่านี่มันไม่ใช่โชคชะตา เราจะต้องให้บทเรียนกับพวกมัน ถ้าแม่กล้าลุกขึ้นพูด อาจจะมีผู้หญิงอีกมากที่ตกเป็นเหยื่อกล้าลุกขึ้นพูดเฉกเช่นเดียวกับแม่ และสาวิตาก็ทวงคืนความยุติธรรมได้หลังจากผ่านไปกว่า 28 ปี การข่มขืนเนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้หญิงบนโลกนี้ไม่ควรเจอกับตนเองเลย แต่ว่าโชคดีค่ะ ที่เธอนั้นมีลูกชายที่ดี คอยเตือนสติแล้วก็ทวงคืนความยุติธรรมร่วมกันกับเธอ นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ กับ 10 นาทีคดีดัง กลับมาเจอกันใหม่ใน episode หน้า วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ